ไม่มีอะไรจะ ใส่ตามที่มีนะคะเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะหิวแล้วทำไม่เสร็จก็กินก่อนได้เนาะ เทริยากิสำเร็จรูปนี่แหละค่ะใส่ไปเลยนะคะว่าจะไม่ถ่ายก็เอาซะหน่อยกันแล้วกัน หมูสไลด์สำเร็จรูปนะคะใส่ไปค่ะ วิถีชีวิตแม่อย่างพี่ปูทำได้ทุกอย่างนะคะอาหารที่ลูกชอบนะคะก็ดิ้นรนไปนะคะเรา เกือบจะหมดหม้อแล้วนะคะ นึกขึ้นได้ว่าอ่ะถ่ายซะหน่อยอาหารที่ลูกชอบนะคะในเมื่อข้าวปั้นสมัยนี้นะคะไม่ได้ปั้นกินกับปลาทูเหมือนสมัยเราแล้วนะคะ พี่ปูก็ใส่มิรินนะคะ แล้วก็สาเกนะคะน้ำส้มสายชูนะคะใส่ลงไปค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน อ๋อถ้าใครเอ่อขี้เกียจมาผสมแบบพี่ปูก็ซื้อเอ่อน้ำปรุงรสนะคะซูชินะคะสำเร็จรูปจากแมคโครได้เลยนะคะ ส่วนหน้าตาดำๆนี่ง่ายเลยนะคะก็เป็น ข้าวญี่ปุ่นนะคะพี่ปูก็คลุกกับน้ำสลัดที่พี่ปูทำไว้นะคะติดบ้านไว้เนี่ยนะคะ สุขภาพเราจะได้ดีๆนะคะเพราะว่าวัตถุดิบเราเลือกสรรได้นะคะ
ใส่สาหร่ายผง
ธรรมดาแล้วก็ใส่น้ำมันงาแค่นั้นเองโชยุสักหน่อยนะคะปรุงรสอันนี้จะให้สวนะคะสวชอบทานแบบนี้นะคะ พี่ปูก็เอาน้ำสลัดที่พี่ปูทำเนี่ยนะคะทาบนแผ่นสาหร่ายเลยนะคะแล้วก็ข้าวที่พี่ปูคลุกไว้นะคะทีนี้เออสวบ้านพี่ปูเนี่ยนะคะ เอ่อมีอีกคนฟันดีอีกคนฟันไม่ดีพี่ปูก็ตามใจเหมือนเดิมนะคะก็ทำสำหรับคนฟันดีและฟันไม่ดีนี่แหละค่ะ ห่อง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ รสชาติเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ตามความชอบของเรานะคะ อันนี้สำหรับคนฟันดีค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครแม่พี่ปูนี่แหละค่ะชอบแครอทมากนะคะแข็งก็แข็ง เห็นหรือยังคะว่าพี่ปูรักทุกคนในบ้านของพี่ปูนะคะมีอย่างที่เขาชอบทานกันทุกคนนะคะ ลูกพี่ปูชอบทานเนื้อนะคะวันนี้พี่ปูมีเนื้อโคขุนติดบ้านอยู่หนึ่งชิ้นนะคะพี่ปูจะใส่พริกไทยลงไปหน่อยนะคะ ใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ ช่วงนี้จะเป็นรายการหั่นอย่างเดียวนะคะ ทำไงจะบางอย่างเขาได้ล่ะคะ อุปกรณ์ไม่มีเราก็หั่นตามนี้นะ บางคนชอบดิบมากดิบน้อย อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ของพี่ปูไม่มีปัญหาค่ะ พี่ปูจะหั่นก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องความสุกนะคะ ถ้ายังอยากให้สุกกว่านี้ในส่วนที่ยังแดงเกินไปพี่ปูก็ไปกริลใหม่แค่นั้นเองนะคะ พี่ปูตามใจคนที่จะทานที่บ้านพี่ปูนะคะ พี่ปูก็ ใส่ไส้เท่าที่พี่ปูมีแล้วก็ตามเอ่อที่คนที่บ้านพี่ปูชอบนะคะ อยากใส่หน้าไหนก็เอาไปเลยนะคะ บอกแล้วถ้าเราจะกินเองเนี่ยนะคะ เราจะใส่อะไรก็ได้นะคะ พี่ปูก็ทำตามวัตถุดิบที่ที่บ้านมีนี่แหละค่ะ ในส่วนของข้าวหน้าเนื้อเนี่ยนะคะ ที่พี่ปูไม่ได้เอาเนื้อไปคลุกซอสเลยเนี่ยนะคะ พี่ปูทำกรรมวิธีนี้ก็เพราะว่าจริงๆมันจะได้ดูได้นะคะ ว่าเนื้อเรานะต้องการความสุกแค่ไหนนะคะ เพราะถ้าใส่ไปแบบหมูเนี่ยนะคะ สุกสนิทเลยนะคะ มันก็ไม่อร่อยถูกไหมคะ พี่ปูใส่น้ำมันงาลงไปเลยนะคะ แล้วก็เทริยากินะคะ ที่จะราดในส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ เพราะว่าเป็นหมูเราเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมคะ หอมกรุ่นจากเตานะคะ ดับแก๊สเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ หิวแล้ว ทำไม่เสร็จก็กินก่อนได้เนาะ โอ้ยพูดไม่ได้เนื้อแหนมันมันจมเคี้ยวเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ อีกสักคำเป็นไงคะ อือหือ วางแบบง่ายๆเลยค่ะ หิวแล้วนะคะ ใครชอบเนื้อพี่ปูก็ให้กินเนื้อ ใครชอบหมูพี่ปูก็ให้กินหมูแค่นั้นเอง ไม่ยากค่ะ อาหารพี่ปู เนื้อไปหมูมา เดี๋ยวเราก็ได้กินแล้วนะคะ ปั๊บ เรากินทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ปนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่ออาหารพี่ปูถึงเนื้อก็จะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างสุกนิดนึงนะคะ ขี้เกียจฟังเขาบ่นนะคะ เรื่องทานเนื้อดิบเนี่ยนะคะ ง่ายๆสไตล์ปูปันเห็นไหมคะ ทีนี้เราบ๊ายบายกันจริงแล้วนะคะ